เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับได้จัดงานเพื่อเยาวชนโดยเฉพาะนั่นคือเทศบาลนครเชียงใหม่จัดงานวันเอดส์โลกเป็นการเน้นทุกภาคส่วนร่วมกันยุติเอดส์โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนที่มีการพบสถิติว่าการแพร่ระบาดของโรคเอดส์นั้นเพิ่มสูงขึ้น ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนา นายไทยโรจน์รัตนจินดารองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่เปิดงานวันเอดส์โลก World AIDS Day เพื่อเป็นการสร้างความรู้และความเข้าใจผู้ที่ติดเชื้อเอดส์ทั่วโลกภายใต้แนวคิด Let Communities Lead ทุกภาคส่วนร่วมยุติเอดส์โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานควบคุมโรคที่ 1 และนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ 6 สถาบันร่วมกิจกรรมครั้งนี้กว่า 4,000 คน
นายแพทย์ธงชัยกิรติหัตถยากรรักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าสถานการณ์ HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เพิ่มสูงขึ้นในกลุ่มเยาวชนโดยในปี 2565 คาดประมาณผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่ 9,230 คน ซึ่งเกือบครึ่งเป็นกลุ่มอายุระหว่าง 15-24 ปี และมีสัดส่วนเป็นผู้ติดเชื้อ HIV ในระบบการรักษาถึง 22.4% ซึ่งเพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัวจากปี 2551 ที่ผ่านมากรมควบคุมโรคได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายส่งเสริมให้วัยรุ่นเยาวชนได้พกและใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์จะช่วยป้องกันการติดเชื้อ HIV โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์รวมถึงการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมอีกด้วยค่ะ
ก็ต้องมี